เรื่องราวที่ผมจะได้เล่าในค่ำคืนนี้มันเป็นประสบการณ์เจอผีของกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งครับ พวกเขาได้พากันไปงานฉลองขึ้นบ้านใหม่ของเพื่อนคนหนึ่งที่ได้จัดอยู่ในวัด เพียงแต่ว่าพวกเขานั้นดันพากันหลงทาง ไปใช้ถนนเส้นเก่าที่สามารถไปวัดได้ แต่มันกลับได้มีผีออกมาให้ได้เห็นกันมากมาย เรียกได้ว่ากว่าจะหลุดออกมาจากถนนเส้นนั้นได้มันก็สะบักสะบอมแทบจะสติแตกกันเลยทีเดียว มันเป็นเรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นมาเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ ที่ จี พี เอส ยังไม่แพร่หลาย มีให้ใช้เฉพาะกลุ่มเท่านั้นเอง ก็เลยได้พากันเล่นหลงเข้าไปถนนเส้นนั้น แดงเป็นคนอัธยาศัยดีจึงมีเพื่อนๆที่รู้จักกันมากมายหลายคน ซึ่งเพื่อนบางคนกลับอยู่คนละอำเภอกับเขา แต่ก็ไม่ได้ไกลกันอะไรมากมายนัก วันหนึ่งเพื่อนที่อยู่ต่างอำเภอกันจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ก็เลยได้โทรมาชวนเพื่อนๆรวมถึงแดง ให้มาร่วมงานเลี้ยงก่อนวันถึงวันทำบุญขึ้นบ้านใหม่ในตอนเช้า จะได้มานอนที่บ้านของเขาเลยอะไรแบบนั้น เพื่อนบอกว่างานเลี้ยงจัดขึ้นที่วัด มันเป็นโต๊ะจีนมีวงดนตรีด้วย จะได้สนุกสนานมาให้ได้นะ ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ที่เพื่อนคนนี้ต้องไปจัดงานอยู่ในวัดนั้น เป็นเพราะว่าวัดในหมู่บ้านมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่ สามารถที่จะจัดงานได้อย่างสบาย แล้วบ้านของเพื่อนมันก็อยู่ติดกันกับวัดเลย ก็เลยได้ไปขอหลวงพ่อให้ใช้สถานที่ในวัดในการจัดงาน ถ้าจะให้จัดอยู่ถนนหน้าบ้านก็กลัวจะไม่ปลอดภัย อีกอย่างมันก็จะเป็นการขวางทางจราจรอะไรแบบนั้นครับ ก็เลยคิดว่าจัดในวัดนี่แหละมันดีที่สุดแล้ว แดงกับเพื่อนอีกสามคนก็เลยได้นัดกันว่าจะไปด้วยกัน ซึ่งเขากับเพื่อนๆนั้นยังไม่เคยที่จะได้ไปบ้านของเพื่อนคนนี้เลยสักครั้งเดียว รู้แค่ว่าอยู่หมู่บ้านอะไรอยู่อำเภอไหนเท่านั้นเอง พวกเขาพากันคิดว่ามันก็คงจะหาบ้านเพื่อนคนนี้ได้ไม่ยากนักหรอก รู้จักชื่อหมู่บ้านอยู่แล้วถามเอาก็ได้ เกือบเกือบหกโมงเย็นของวันนั้น แดงก็ขับรถเก๋งมือสองที่ได้ซื้อมาจากเต็นท์ของลุง ในราคาที่ไม่ถึง หกหมื่น บาทออกไปรับเพื่อนๆที่ได้ชวนกันเอาไว้ เพื่อนที่เป็นเจ้าภาพบอกว่างานจะเริ่ม สองสาม ทุ่มนู่น พวกเขาก็เลยไม่ได้เร่งรีบอะไรมากมาย แล้วกว่าที่แดงจะไปรับเพื่อนครบทุกคนเสร็จเรียบร้อย มันก็เกือบหนึ่งทุ่มนู่นเลยครับ ถึงได้ออกเดินทางไปบ้านงานของเพื่อน เพราะบ้านของเพื่อนแต่ละคนนั้นก็ดันอยู่กันคนละฟากของอำเภอ มันก็เลยต้องใช้เวลาเดินทางค่อนข้างที่จะนานมากๆ แดงกับเพื่อนก็พากันพูดคุยกันไปตามประสาเพื่อนฝูงครับ จนกระทั่งได้เข้าไปในเขตอำเภอของเพื่อนเจ้าภาพ แดงก็เลยได้บอกให้เพื่อนนั้น ช่วยดูป้ายชื่อหมู่บ้านให้หน่อยกลัวว่าจะหลงทาง เพื่อนบ้านเจ้าภาพบอกให้เลี้ยวขวาหลังจากที่เลยวัดในอำเภอไปแล้ว เพื่อนๆในรถก็เลยได้พากันชี้นำทางจะได้มีหลง หลังจากที่ได้เลยวัดไปแล้ว มันก็มีทางแยกให้สามารถเลี้ยวไปได้ แดงก็เลยจัดการเลี้ยวไปตามที่เพื่อนได้บอกในทันที พอเขาได้เลี้ยวเข้าไปถนนเส้นนั้นแล้วก็ขับรถเดินทางต่อไป เพื่อนเจ้าภาพบอกว่าถ้าได้เลี้ยวขวามาแล้ว มันจะเหลือระยะทางอีกไม่ถึงสิบกิโลเมตรก็จะถึงหมู่บ้านของเพื่อน ให้ขับมาตามถนนเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอป้ายบอกชื่อเข้าหมู่บ้านเอง หรือไม่ก็ดูป้ายชื่อวัดก็ได้มันค่อนข้างที่จะเด่นกว่าด้วยซ้ำ แต่ทีนี้หลังจากที่แดงได้เลี้ยวเข้ามาบนถนนเส้นนี้แล้ว มันกลับไม่เป็นดั่งใจคิดครับ เขากลับไม่เห็นว่ามันจะมีป้ายชื่อหมู่บ้านของเพื่อนเลยด้วยซ้ำ ไม่มีแม้กระทั่งป้ายชื่อบอกวัดที่จะไป เขาก็เลยได้ไปจอดอยู่ข้างทางที่หนึ่ง เพื่อที่จะดูว่ามันพอที่จะมีคนมาถามทางได้หรือเปล่า สายตาของเขาก็เลยได้มองไปเห็นว่ามันมีคุณตาคนหนึ่งยืนอยู่หน้าเพิงไม้แงนเล็กๆที่มีไฟเปิดอยู่ดวงหนึ่งไม่ไกล ก็เลยได้ขับรถเข้าไปจอดถามว่า วัดนี้มันอยู่ตรงไหนครับ คุณตาคนนั้นก็เลยได้บอกว่าขับไปอีกหน่อยก็จะเห็นป้ายบอกชื่อวัดอยู่ซ้ายมือให้เลี้ยวเข้าไปได้เลย แดงกับเพื่อนก็พากันขอบคุณคุณตาคนนั้นไป ก่อนที่จะหมุนกระจกรถขึ้นกำลังจะขับออกไป แดงกลับคิดนะว่าจะถามคุณตาคนเมื่อกี้อีกว่าวัดนี้ มันเป็นวัดในหมู่บ้านนี้ใช่ไหมครับ จะได้ยืนยันว่าใช่หมู่บ้านของเพื่อนจริงๆกลัวว่ามันจะเป็นวัดชื่อเดียวกันแต่อยู่คนละหมู่บ้านอยู่คนละตำบลอะไรแบบนั้น แต่พอเขาได้หันหน้ากลับมาได้หมุนกระจกรถลงแล้ว คุณตาคนเมื่อกี้กลับหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ เท่านั้นยังไม่พอ เพิงหมาแงนที่ได้เห็นมีไฟเปิดสว่างอยู่เมื่อกี้ มันกลับกลายเป็นมืดสนิทไม่มีไฟเปิดอยู่เลยสักดวงเดียว แถมเพิงหมาแงนที่ได้เห็นว่าตอนแรกมันดีๆมาตอนนี้มันกลับกลายเป็นว่าจะพังมิพังแหลก เพื่อนที่นั่งอยู่เบาะหลังกลับได้พูดขึ้นมาในทันที ไปเถอะแดงกูว่ามันไม่ใช่ละแบบนี้ แดงก็เลยได้รีบเหยียบคันเร่งออกไปในทันทีครับ คราวนี้ในรถต่างก็พากันพูดวิจารณ์ไปต่างๆนานา ถึงคุณตาคนเมื่อกี้ว่า เกียจะใช่คนจริงหรือเปล่าเนี่ย ทำไมอยู่ดีๆถึงได้หายตัวไปเร็วสักขนาดนั้น แล้วไฟในเพิงหมาแหงนนั่นอีกด้วย แล้วอีกอย่างทำไมมันถึงได้ดูเก่าๆโทรมๆยังไงก็ไม่รู้ พวกเขาทั้งสี่คนไม่รู้หรอกครับว่าตัวเองได้เจอกับอะไรมา แต่ในใจลึกๆนั้นก็คิดแล้วล่ะว่าตัวเองอาจจะได้เจอผีเข้าให้แล้ว ไม่นานแดงก็ได้เห็นว่าซ้ายมือมันมีซอยให้เลี้ยวเข้าไปจริงๆแล้วมันก็มีป้ายชื่อวัดติดอยู่อย่างชัดเจนครับ มีชื่อหมู่บ้านมีชื่อตำบล มีชื่ออำเภอเขียนเอาไว้ให้อีกด้วย มันเป็นชื่อหมู่บ้านตำบลของเพื่อนอย่างแน่นอน เขาก็เลยได้เลี้ยวเข้าไปแบบไม่ได้คิดอะไร ทีนี้พอรถได้วิ่งเข้าไปในถนนเส้นนั้นแล้ว เพื่อนที่ได้นั่งอยู่เบาะหน้าคู่คนขับกลับได้พูดขึ้นมา มันจะใช่ทางไปวัดจริงๆหรือว่าแดง ทำไมถึงไม่เห็นว่าข้างหน้ามันจะมีแสงไฟอะไรเลยล่ะ เพื่อนมันบอกว่าวัดเป็นสถานที่จัดงานไม่ใช่หรอ มันก็ต้องมีแสงไฟสว่างวาบขึ้นมาบ้างสิ แต่นี่กลับมืดสนิทไม่เห็นจะมีอะไรเลย แดงก็เลยได้กวาดสายตามองตามที่เพื่อนได้บอก จนเขาได้คิดตามที่เพื่อนพูดขึ้นมา มันก็จริงของเพื่อนนั่นแหละครับคุณผู้ฟัง เขาไม่เห็นจะมีแสงไฟอะไรเลยสักดวงเดียว แต่แดงก็ได้คิดในแง่ดีนะครับว่า มันอาจจะยังอยู่ไกลมั้ง ก็เลยยังไม่เห็นแสงไฟแบบนั้น ขับเข้าไปอีกหน่อยก็คงจะได้เห็นแสงไฟเองแหละ อย่าคิดมากเลยเพื่อน เพื่อนๆในรถก็เลยไม่ได้มีใครพูดอะไรขึ้นมาอีก เขาไม่ได้ขับรถเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นถนนดินแดง ที่ค่อนข้างจะดีก็จริง แต่มันกลับมีหญ้าขึ้นมาค่อนข้างที่จะรกๆไม่ใช่น้อย อย่างกับว่าถนนเส้นนี้มันไม่ค่อยจะมีใครเข้ามาใช้กันนัก หรือว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่เส้นทางที่ชาวบ้านพากันไปวัดก็ได้ หญ้ามันเลยได้ขึ้นรกขนาดนั้น รถของแดงก็วิ่งไปได้อีกสักพักครับ เพื่อนที่ได้นั่งอยู่เบาะหน้าก็เลยได้พูดขึ้นมาอีก ไอเชียแดง มึงวางแผนเอาพวกข้ามาขายหรือเปล่าวันเนี่ย มันจะไปถึงวัดจริงๆหรอ มันไม่เหมือนจะเป็นทางไปวัดเลยนะ แดงก็ได้แต่หันหน้ามาบอกกับเพื่อนๆนะครับว่า ข้าก็เพิ่งได้เคยมาครั้งแรกนี่แหละ เห็นป้ายชื่อวัด เห็นป้ายชื่อหมู่บ้านก็เลยได้เลี้ยวเข้ามา เดี๋ยวเราก็คงจะเห็นวัดเองแหละมั่งอย่าคิดมากเลยนะ พอเขาพูดจบ เพื่อนที่นั่งอยู่เบาะหลังกลับได้ชี้มือไปข้างหน้าก่อนที่จะพูดออกมา ลองถามคนที่เดินอยู่ข้างหน้าก็ได้นะ ว่าทางนี้มันสามารถไปถึงวัดได้จริงหรือเปล่า แดงที่หันกลับมามองทาง ได้เห็นว่ามันมีคนยืนอยู่ข้างหน้าจริงๆเขาก็เลยได้เพิ่มความเร็วของรถขึ้นไปอีกหน่อย จะได้ถามคนที่เห็นเดินอยู่ข้างหน้า เขาคิดนะครับว่าคนที่เห็นเดินอยู่นี้ ดีไม่ดีก็อาจจะไปร่วมงานโต๊ะจีนของเพื่อนอีกคนก็ได้ ก็เลยได้เดินไปแบบนั้น มันก็เลยทำให้เขานั้นรู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้างแล้วล่ะครับ คิดว่าตัวเองคงไม่ได้เข้ามาผิดทางอย่างแน่นอน อีกอย่างป้ายชื่อวัดมันก็ชัดเจนขนาดนั้น ใครจะมาทำป้ายหลอกเอาไว้ได้ล่ะ แต่หลังจากที่แดงได้เพิ่มความเร็วของรถเพื่อที่จะได้ไปถึงตัวของคนคนนั้นเร็วๆมันกลับทำให้เขานั้นรู้สึกแปลกใจเสียเองครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าระยะห่างของเขาที่นั่งอยู่ในรถ กับคนที่ได้ยืนอยู่ข้างหน้านั้น มันกลับได้ห่างกันออกไปเรื่อยๆทั้งๆที่รถของเขานั้นก็เหยียบเพิ่มความเร็วขึ้นไปอีกแล้วก็ตาม อีกอย่างท่าทางการเดินของผู้ชายคนนั้น มันก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรเลยนี่นะ แต่ทำไมเขาถึงได้เดินเร็วขนาดนั้นล่ะ เร็วชนิดที่ว่าเร็วกว่ารถเสียด้วยซ้ำ จนทำให้รถของเขานั้นตามไม่ทัน ซึ่งเพื่อนที่นั่งอยู่เบาะหน้าคู่คนขับเหมือนจะรู้สึกว่ามันไม่ปกติเหมือนกัน ก็เลยได้พูดขึ้นมาครับ แดง มึงพาพวกกูมาเจออะไรวันเนี่ย คนบ้าอะไรถึงได้เดินเร็วขนาดนั้นล่ะวะ แต่ทันใดนั้น เพื่อนผู้หญิงคนเดียวในกลุ่ม ที่นั่งอยู่เบาะหลังกลับได้ร้องกรีดขึ้นมาอย่างดัง มันก็ทำเอาทุกคนในรถถึงกับพากันตกใจรีบทำออกไปในทันที เอ็งเป็นอะไรวะร้องทำไมล่ะเนี่ย เพื่อนที่เป็นผู้หญิงคนนั้นเธอกลับไม่ได้พูดอะไรออกมา เอาแต่นั่งก้มหน้าไม่พูดไม่จาอย่างเดียว สถานการณ์ในรถในตอนนั้นมันค่อนข้างที่จะกดดันเป็นอย่างมากเลยนะครับคุณผู้ฟัง แดงที่มองดูถนนอย่างใจจดใจจ่ออยู่นั้น อยู่ดีๆมันกลับได้มีใบหน้าของคนแก่ที่น่ากลัว เหี่ยวเหี่ยวแห้งแห้งค่อยๆหย่อนหัวลงมาหน้ากระจกรถ ให้ได้มองเห็นอย่างชัดเจนเต็มสองลูกตา แถมใบหน้าอันเหี่ยวเหี่ยวนั้นกลับจ้องมองเขาอย่างตาไม่กระพริบอีกด้วย เห็นแบบนั้นมันก็ทำเอาแดงถึงกับตัวชาไปหมดเลยล่ะครับคุณผู้ฟัง มันก็ทำเอาเขารู้แล้วเราว่าทำไมเพื่อนถึงได้ร้องกรีดขึ้นมา คงจะได้เห็นผีอะไรแบบนี้อยู่ข้างตัวรถแน่ แดงก็ได้แต่คิดอีกนะครับว่าถนนเส้นนี้มันเป็นถนนอะไรกันแน่วะ ทำไมถึงได้มีผีออกมาหลอกหลอนได้แบบนี้ล่ะ แล้วทีนี้เพื่อนที่นั่งเบาะหน้าคู่คนขับนั้น อยู่ดีๆเขากลับได้เอนเบาะลงนอน ไม่ดูถนนเป็นเพื่อนกันแล้ว แดงคิดว่าเพื่อนคงจะเห็นอะไรที่มันน่ากลัวแน่นอน ถึงได้เอนเบาะลงนอนสักขนาดนั้น ก็เลยไม่ได้พูดถามอะไรออกไป ให้บรรยากาศมันเลวร้ายลงกว่าเดิม เขาขับรถของตัวเองต่อไป เพราะว่าข้างหน้าของเขาในตอนนี้ไม่ไกล ได้มองเห็นว่ามันมีแสงไฟเปิดสว่างอยู่ จนคิดว่าแบบนี้มันต้องเป็นวัดที่จัดงานอย่างแน่นอน แล้วคนที่เขาได้เห็นเดินอยู่ข้างทางในตอนนี้ แดงก็ยังคงเห็นเดินอยู่เหมือนเดิมครับ และก็ดูเหมือนว่าคนคนนั้นเขาจะหยุดเดินเสียแล้ว เพราะว่ารถของเขานั้นมันได้เคลื่อนตัวเข้าไปหาใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นทุกที รถของเขาได้วิ่งเข้าไปจนอยู่ในระยะไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรแล้ว ขนบนตัวมันกลับได้ลุกสู้ชูชันขึ้นมาเสียดื้อๆ ดีที่ว่าใบหน้าที่เหี่ยวย่นที่ได้หย่อนลงมาหน้ากระจกรถ มันได้หายไปเสียแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปตอนไหน แดงไม่ได้สนใจหันไปมอง เพราะกลัวว่าตัวเองจะขาดสติ เดี๋ยวรถเสียหลักตกข้างทาง เพื่อนจะเดือดร้อนไปด้วย ถ้าเขายังหันไปมองก็คงจะซ้ำเติม สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าเข้าไปใหญ่ พอรถของแดงได้วิ่งเข้าไปใกล้ เขากลับได้เห็นว่าคนที่เดินอยู่ข้างทางนี้ ช่วงขาลงไปตั้งแต่หัวเขานั้น มันไม่มีเลยล่ะครับ มันโปร่งแสง สามารถที่จะมองทะลุได้ มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้ที่กำลังเดินอยู่ มันไม่เหมือนกับจะเป็นการเดิน แต่มันเป็นการลอยออกไปเสียมากกว่า แบบนี้มันก็ชัดเจนเลยล่ะครับคุณผู้ฟังว่าทำไมขนบนตัวของเขามาถึงได้ลุกสู้ชูชันขึ้นมา แดงกำลังได้เห็นผีอยู่นี่เอง เขาก็เลยได้รีบเหยียบคันเร่งพุ่งตัวรถออกไป แล้วตอนที่รถกำลังจะวิ่งแซงคนที่เดินอยู่ข้างทาง มันโกรธไม่ได้ที่จะหันไปมองครับ แดงก็เลยได้เห็นว่าคนคนนั้น ได้ยื่นใบหน้ามองเข้ามา เหมือนจะต้องการให้เขาได้มองเห็นอย่างชัดเจนเต็มสองลูกตา มันก็ทำให้เขาถึงกับร้องเสียงลงออกมา ไม่เป็นภาษาเลยล่ะครับ ตกใจกับใบหน้าที่มีแต่เลือด ดวงตาหลุดห้อยออกมานอกเบ้าอย่างน่ากลัว แดงรีบหันกลับไปมองถนนไม่สนใจที่จะมองอะไรข้างทางมันอีกแล้ว นอกจากถนนตรงหน้าของตัวเองเท่านั้น ยังไงซะมันก็ใกล้จะถึงวัดแล้ว เพราะเราเห็นมีแสงไฟเปิดสว่างอยู่ ไม่นานแดงก็สามารถไปถึงวัดที่เห็นแสงไฟ มันมีงานจัดอยู่จริงๆครับ ในใจของเขาในตอนนั้น ก็รู้สึกหวั่นๆเหมือนกันว่าจะได้เจออะไรอีกหรือเปล่า ดีที่ว่ามันไม่ได้มีอะไร พอได้มาเจอผู้คนมากมาย ได้เจอเพื่อน ได้ยินเสียงดนตรีที่ค่อนข้างจะดัง มันก็ทำเอาเขากับเพื่อนที่เพิ่งได้พากันถูกผีหลอกมาเกือบตลอดทาง รู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้างครับ หลังจากที่พากันตั้งสติได้ได้พูดคุยกับเพื่อนที่เป็นเจ้าภาพ ก็เลยได้พากันมานั่งคุยกันว่าได้เจออะไรกันบ้าง ก็เริ่มจากเพื่อนที่นั่งเบาะหน้าคู่คนขับได้เล่าว่า ตอนที่เห็นมีคนเดินอยู่ข้างทาง ตอนแรกนั้นเขาก็เห็นเป็นคนปกตินี่แหละ แต่พอได้มองดูดีๆ คนที่เดินอยู่นั้นกลับได้ค่อยๆหันหัวกลับมาด้านหลัง โดยที่ตัวของเขานั้นยังคงเดินหน้าต่อไป เห็นแบบนั้นมันก็ทำให้เขามั่นใจแล้วล่ะว่าคนที่เดินอยู่นี้ต้องเป็นผีอย่างแน่นอน เพราะคนธรรมดาคงไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้แน่ แล้วเพื่อนที่อยู่ด้านหลังทั้งสอง ที่เป็นผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่ง ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่า ตอนรถได้เลี้ยวเข้าไปในซอยวัดแล้ว พวกเธอไม่ได้เห็นมีคนเดินอยู่ข้างทางแต่อย่างใด แต่อยู่ดีๆ เหมือนกับมีเสียงเคาะที่กระจกด้านหลัง ก็เลยได้พากันหันหน้าไปมอง มันก็ทำให้พวกเธอนั้น ได้เห็นใบหน้าของผู้หญิง ที่ค่อนข้างจะน่ากลัว ลอยตามหลังรถมาด้วยนะสิ ก็เลยได้ลองคิดขึ้นมาแบบนั้น พอเพื่อนๆพากันเล่าจบ มันก็ถึงคิวของแดงที่จะเป็นคนเล่าให้เพื่อนได้ฟังบ้าง ทีนี้พอทุกคนได้รู้แล้วว่าใครเจออะไรบ้าง ก็เลยพากันไปถามเพื่อนเจ้าภาพว่า ถนนที่พวกเขาได้พากันขับรถเข้ามานี้ มันเป็นถนนอะไรกันแน่ถึงได้มีผีน่ากลัว เพื่อนก็เลยได้บอกว่า ถนนเส้นนั้นน่ะ มันเป็นถนนเก่า ที่ชาวบ้านเอาไว้เข้าออกหมู่บ้าน และมันก็เป็นถนนที่ใช้สำหรับแห่ศพมาเผาในวัดแห่งนี้ ที่หมู่บ้านที่อยู่ติดกันเขาไม่มีวัด เขาก็จะแห่ศพผ่านมาถนนเส้นนี้แหละ ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่มีชาวบ้านคนไหนพากันไปใช้ถนนเส้นนั้นแล้วล่ะ เพราะมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นัก มันก็เลยมีแต่หญ้าขึ้นรกๆแบบนั้น อีกอย่าง ถ้าใครได้ขี่รถผ่านมาถนนเส้นนี้ในเวลากลางคืน ก็มักจะพากันได้เจอได้เห็นผีออกมาเดินมากมาย ชาวบ้านก็เลยไม่มีใครใช้ถนนเส้นนี้กันเลย ถ้าเพื่อนขับรถมาอีกหน่อย ก็จะได้เจอป้ายหมู่บ้านอย่างชัดเจน มีป้ายต้อนรับอย่างสวยงาม เพื่อนที่เป็นเจ้าภาพก็พูดขึ้นมาอีกนะครับว่า ป้ายบอกชื่อวัดบนถนนเส้นนั้น ผู้ใหญ่บ้านเขาไปเอาออกแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมแดงถึงได้ไปเห็นว่ามันมีป้ายเขียนเอาไว้อยู่ล่ะ หรือว่าจะมีใครเอาป้ายขึ้นมาไว้เพื่อหลอกให้แดงกับเพื่อน ได้ขับรถเข้าไปในถนนเส้นนั้น แดงก็มาคิดเล่นๆนะครับว่า ดีไม่ดี มันอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณตาที่พวกเขาได้พากันไปจอดถามทางก็ได้ใครจะไปรู้ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคิดยังไง ว่าป้ายนั้นมาได้ยังไง ทั้งๆเพื่อนที่เป็นเจ้าของบ้านก็บอกว่า ป้ายบอกชื่อวัดที่ถนนเส้นนั้นเขาเอาออกไปหมดแล้ว มันจะมีป้ายได้ยังไง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด